มาอัดกับกาย
สวัสดีนะครับ อยู่กับรายการ The Rocker Channel Game ครับ เรามาเล่น
ก็สวัสดีกันด้วยนะ
Point Blank Part
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MTV เซนเกม
11 นะครับ
TV นะวันนี้เราก็มาอยู่กันกับ PB เอ้ย
สวัสดีด้วย เจน่าผมเกมเมอร์นะวันนี้ นะฮะ
อยู่กันกับ PB นะ
โอเคนะเป็นการอัดคลิปพร้อมกันนะผม
ครับ
กายกดไอ้บอสไม่เอาไม่ให้
ก็นี่นะครับผมจะอัดคลิปกับเซฟ เดี๋ยวจะเป็นแยกหน้าจอนะฮะ แยกหน้าจอว่า <coughs> จะดูใครก็ได้นะฮะสามคนเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บอส
ไม่บอส
ไอ้บอส
อุ้ย
เออไม่ ไอ้บอสอ่ะ
อยู่แม่ง
เอ้ยเซฟมา
เออโอเค
เซฟมาของเขาจบ
แค่นี้แหละ กดดิจะได้ไม่
กดเลยนะครับ
ไอ้บอสก็กด
ก็
เดี๋ยวถ้า ผมเข้าเซิร์ฟมาเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ
เวลาโปรแกรมไม่ใช่นะโปรแกรมเมอร์นะวันนี้มาต่อ
โอเคนะ
เฮ้ย
การ
ก็
ใคร
พาที่
มาต่อกันเลยนะครับ
12
กับดัก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ผมเดี๋ยวคัดคลิปแป๊บนึงนะครับ
ผมก็ใช้ตัวละ
โอเคนะมาต่อ
เอาไม่ระเบิดอ่ะ อ๋อลืมไปรถนี้มันระเบิดไม่ได้
โอ้ บัตเตอร์ เดี๋ยวมานะ
อันนี้เป็นตอน
โอเคนะฮะ
โอ้ย
Bomb defused.
โอเคคือยังไม่ยิงกระสุนนัดเลย
Mission failed.
โอเคนะฮะ เราจะมาช่วยเซฟกัน
โอเคนะคุณกายเข้ามาแล้วนะก็เทพอยู่นะกาย
โอเคนะฮะเราจะพบกับภัยพิบัติได้เลยนะฮะ
ไม่ใช่คุณกายแกแล้ว
ผมอาจจะใช้ Mini Axe กับ ไม่ต้องเอา Mini Axe กับอาร์คเข้าท่ากันเบยนะฮะ มาปุ๊บโดนแพะแน่ แตกหัวแตก จะไปบอกให้พวกมันรู้ทำไมฮะว่าเราอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่ได้แอบ
อย่า ก่อนฮะไอพวกเกียร์นะเดี๋ยวมันก็จะต้อง ไปสู้คนเดียวนะฮะ สู้คนเดียวไม่พอแต่
ไม่เมื่อกี้ผมจะไม่แกล้งกายแล้วเพราะเขา
โอ้ไม่เกือบแล้วน่าจะเงียบซะหน่อยบอสมันอยู่ฐานเรา
ว่าเลือดเหลือ 10
นี่นะนี่นะนี่นะ
นั่นแหละ
อุ้ยเซฟลับ
นั่นแหละ
เขาไม่แลกอักแล้ว
อะไร
ไอ้ลับ
ร้านอะไรก็เขายิงอ่ะเฮ้ยกาย
ก็นะฮะผมก็จะใช้เป็นอาร์คกับมินิแอค
ไอ้กาย หน่อย
เรื่องอะไรตูจะให้
นะ เมื่อกี้เขาไม่ได้ตั้งใจจะล้านเลย
ตั้งใจ ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเขายิงไอ้บอสอยู่ดีๆนึกว่ากายจะได้เพราะกายยิงมาก่อนเขา
และเองมายิงซ้ำทำไม อึบ คงไม่มีใครเห็น
สระเอ รอเรือ
นี่ไง
รอเอาเรา
อยู่ตรงนั้นแหละเซฟ
โอ้โหไอ้บอส
เอ้า ทิ้งไปตอนไหนวะ โอ้งงอีก
โอ้โห
งงอีก งงอีกงง งงนะฮะ
เดี๋ยวก็มาดูแต่ละหน้าจอนะฮะว่าหน้าจอไหนอาจจะขำหรือไม่ขำนะครับ
โอเคนะมึงโอเคนะ อืม
เฮ้ยกายขอหน่อย
โอ้ โอเคนะฮะ
เรื่องอะไรผมจะให้
เอา
ว้ายว้ายว้ายจะบอสเหลือคนเดียว
โอเคนะ
พวกเดียวกันฆ่ากันเองอะ
จะมีคนภายนอกรบกวนต้องขออภัยด้วยนะ
อาจจะไม่ต้องสงสัยชา
โอ้ย เมื่อกี้แบบยังเมื่อกี้ยังไงไม่รู้ว่าเมื่อไงไม่รู้
ก็อาจจะมีเสียง รบกวนก็ขออภัยนะครับ
ขออภัยเช่นกันนะ เฮ้ย
นะฮะผมอาจจะแหลกนะครับ
เอากระสุนหมดตายได้ไงวะ กระสุนกินกู้หมดตายได้ไงวะ โคตรห่า
ถ้ามีเสียงรบกวนอะไร
เราจะปาระเบิดใส่รถนี้กันนะ
ผม ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนนะครับ
ต่อไปจะมีเสียงภายนอกอะไรที่รบกวนต้องขออภัยด้วยนะ
ขอหน่อยดีอักอะ นะกายนะนะกายนะนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชักกระตุก กายกาย
ทำไ
กาย
เฮ้ย
ม
กายตื้อไปเลยกาย
ว่าแล้วมันล่อมา
กายตื้อไปเลยกายเออกายตื้อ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 ไปเลยกาย
นี่ อยู่ไหนฮะ
กาย
อุ้ยแต่มันก็เปลี่ยน มันก็เปลี่ยน
เปลี่ยนกายเปลี่ยน
Bomb has been planted.
เอ้ยเปลี่ยนที่กาย
เปลี่ยน
ก็นะฮะ
กายเปลี่ยนที่
ไม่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 เปลี่ยนแล้วจะบอกทำไมเล่า แล้วก็ตามแกไปก็จบแล้ว เอาเสือบอกอีก
โอ๊ตเป็นไรมากปะเนี่ย
ไม่มากเท่าไหร่
โอ๊ตอะไรนะ
จะไปไหนจะไปไหนครับ
ไอ้โอ๊ต
อุ้ยกายมันหลบอยู่ตรง ที่เก็บตู้ปลา ไม่ใช่แล้ว
ก็นะฮะผมคลิปนี้ผมอาจจะกล่าวไปนิดหนึ่งนะครับ
อุ้ยขอร้องขอร้องขอร้อง
เออผมก็อาจจะอยาก ถึงนะ
ขอร้อง
คุณบอสก็กลายเป็นโกสต์ไรเดอร์นะครับ
เกือบทันแล้วนะคุณบอส คุณกายครับขอหน่อยนะ
ถ้ามีเสียงเอ็กโคหรือเสียงประการใดก็
รู้เลยนะ
ไอ้กายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ขออภัยอย่างยิ่งนะครับ
นะครับขออภัยกี่ครั้งแล้วฮะ
ไม่เพราะเวลาอัดมันอาจจะมีเสียงเอ็กโคด้วย มีเสียงที่อยู่ดีๆมันก็มาคล้ายๆเสียงสัตว์ประหลาด
ผมใช้อัพแล้วผมก็น่าจะเทพนะอะไร
โคตรเทพเลยอ่ะ
เทปนะฮะ
เทพในการโดนเทปช็อตนะ
ตอนนี้ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แหลกนะฮะ
เก็บอัพคุณต้องใช้เก็บอัพ
โอ
โอ้โห
้ คลิปนี้ผมอาจจะกากว่าราชาอักบอสนะครับเพราะผมอาจจะแหลก
ทำไมไอ้บอสมันเทพขึ้นวะ
แต่ในคลิปผมอาจจะไม่แหลกนะครับ
ผมก็ใช้มาโครไง
เขาก็ใช้อ้าวบอกทำไมวะเนี่ย
นะครับสองคนนี้ก็ใช้มาโครฮะเขาไม่
ผมไม่ได้ใช้ X Mouse นะผมใช้
แกจะระเบิดเรา
เลเซอร์
ผมอาจจะไม่ได้ใช้เมาส์
Dead Under Coma นะ
แกจะระเบิดเราไม่
มาโครแต่ผมใช้แค่ DPI นะฮะ
ผมใช้เมาส์
Bomb has been planted.
Dead Under Coma นะก็
ครับ
ไม่ต้องเข้าใจผิดอะไรนะ
บอกเรียบร้อยนะ
ของผมคือเมาส์เนิร์ฟวูนะครับ
นุกปูอ่ะ
นั่นแหละ อ่านไม่ค่อยออก
<laughs> นี่คือการทักทายกับไอโอน กด control หนึ่งทีแล้วก็ยิงกัน
โอ้ย
โอ้โหกายโคตรโหดอ่ะ ยิงทะลุได้แบบว่า
บอสจัดการกายไปก่อนนะ โอ้ยทันขอร้องขอร้อง ขอร้อง ขอร้องไห้
ไม่เอามินิแอคกว้างวะ
อุ้ยถ้าคว้างมันอาจจะช้าเว้ย
จบแค่นี้แล้วกันนะผมมายาวไปแล้วนะสวัสดีครับ เดี๋ยวต่อซีซั่น2นะ โอเคเริ่มอ่านแล้ว นะ
ไปที่กาย
ก็นะฮะโอ้
เอ้า มัน อยู่สองคนเลยอ่ะ
ในคลิปไม่รู้ว่าผมแหลกหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ผม แหลกเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในคลิปอาจจะไม่แหลกเลยนะครับ
โอ๊ยโอ๊ยแหลกแหลกโอ๊ยแหลกจนตายเลย
เป็นหัวอาจจะแหลกนะครับ
แหลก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 
วิกายฉลาดว่ะ
เฮ้ยแหลกแหลกอันนี้ไม่แหลกแหลกอันนี้
มันไม่ได้แหลกหรอกโอ้มันโดนสอยหลัง
มันตุ๋ยเว้ยโหน่าจะเอามินิเอ็กจะเอ้ยปลาตูดแหก
อ้าวหน้าจอหลุดอะทำไงดี
ก็ต้องอัดคลิปใหม่นะครับ
อ้าว
แต่ก็เอาคลิปนั้นลงได้นะครับ
อ๋อก็จะโดดใช่ปะจะโดดใช่ปะ อ๋อ
แต่
ขึ้นยังขึ้นยัง แล้วก็เดี๋ยวก็โดนสอยอีก
เดี๋ยวก็ต่อ
เออ
จากคลิปหน้านะครับ